เราก็จะเห็นแบบเทือกเขาโอ้โหขึ้นมาถึงแล้วนะครับโอ้โห เฮ้ยสวยจริงอ่ะ นี่ครับ ทางรถไฟโค้งไปนี่คือแม่น้ำแควนะครับตรงนี้จะเป็นช่วงแม่น้ำที่โค้งพอดีนะ ทางร้านเขาก็จะมีหลายๆมุมให้ถ่ายภาพเนาะตรงนี้ก็เป็นสวนเป็นสไตล์คล้ายๆอิตาลีนะ มาแล้ว มาแล้วนะครับไฟฟ้ารถไฟรถไฟรถไฟ ครับตอนนี้เราก็ยังอยู่กันที่อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับจากคลิปที่แล้วเราบอกว่าจะพาขึ้นไหว้พระธาตุเจดีย์ศรีเมืองกาญจนบุรีนะครับตอนนี้เราก็ ขึ้นมาที่เรียบร้อยนะครับสังเกตดูนะครับนี่ด้านนี้จะเป็นมีภูเขาแล้วมีทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับมองเห็นภาพด้านล่างกันเกือบสุดตาเลยนะครับหลังจากนั้นก็จะพาเพื่อนๆไปนั่งจิบกาแฟที่คาเฟ่เขาบอกว่าที่นี่วิวสวยมากๆมองเห็น แม่น้ำแควน้อยและก็มุมสูงของเมืองกาญจนบุรีสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับจะสวยงามแค่ไหนเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันแต่ก่อนที่จะเข้าไปชมฝากเพื่อนๆที่เข้าใหม่กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดโอกาสในการชมคลิปใหม่ๆตัดไปนะครับ พร้อมแล้วเราไปชมกันเลยนะครับ ลักษณะก็จะเป็นสะพานเหล็กนะครับก็ หน้าก็จะแคบนิดนึงยิ่งสูงยิ่งสวยนะครับตรงนี้ เราก็จะเห็นแบบเทือกเขาโอ้โหภูเขาก็จะมีหลายๆชั้นเนาะ ขึ้นมาถึงแล้วนะครับโอ้โห เฮ้ยสวยจริงอะ ทางรถไฟวิ่งเรียบเรียบมาเรียบแม่น้ำแควมา แสดงว่า ถ้ำกระแสอะไรจะอยู่ฝั่งนี้ นี่นะครับ ทางรถไฟโค้งไปนี่คือแม่น้ำแควนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี และตรงหน้าของเรานี่ก็คือพระธาตุเจดีย์ศรีเมืองกาญจนบุรีนะครับเป็นเจดีย์ทรงระฆังคว่ำนะครับ หลังจากเรา กราบไหว้สักการะบูชาพระธาตุแล้วก็จะพาเพื่อนๆไปจิบกาแฟเย็นๆเพื่อจะคลายร้อนกันหน่อยนะครับไปครับ แล้วก็มาถึงบริเวณ ทางเข้าของคาเฟ่นะครับอันนี้ค่าบริการเท่าไหร่ครับ <laughs> ไปกันครับ
ร้อยห้าสิบเมตร
ร้อยห้าสิบเมตรนะครับ ตอนนี้เราก็จะขึ้นไปอีกประมาณสัก ร้อยห้าสิบเมตรนะครับตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงแล้วนะครับ นี่โอ้มีร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยเอ้ยเยอะแยะเลย ครับ ไปนี่ครับมาดูบริเวณ จุดชมวิวกันเนาะอ๋อเมื่อสักครู่เราอยู่ข้างบนนู้นเลย ตรงนี้ก็จะมีจุดถ่ายภาพให้กับนักท่องเที่ยวด้วย รถไฟจะมาไหม ตรงนี้จะเป็นช่วงแม่น้ำที่โค้งพอดีไง นี่นะครับโอ้ตรงนี้มี หลวงพ่อท่านทำสังฆทานบนนี้ด้วย
เออ
นะครับ ขึ้นมาบนนี้ก็ยังมีที่ทำบุญด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่นั่งพัก เนาะ นี่เพียบเลย
เหมือนเป็นแบบว่าเขามาขายของที่ระลึกอะไรสักอย่าง
แสดงว่า แสดงว่าตรงนี้ก็มีท่าเทียบเรือด้วยใช่ไหม
เออใช่ใช่
มีท่าเรือด้วยใช่ไหม ท่าเรือขึ้นมาจากไหนเนี่ย นี่ไงร้านอาหารเพียบเลย
กว่าหมายถึงว่า คนเขารู้จักอะไรอย่างนี้ไง
บารมี
แล้วแต่จะเลือกเลยครับ
เอาที่ชอบไปเนาะชอบแบบติดพื้นด้วยชอบแบบสูงๆ ลูกค้าค่อนข้างมาพร้อมกันพอดี <laughs> สวัสดีครับ
อันนี้ลูกค้ามาสามท่านใช่ไหมคะ
มาสามท่านครับ
สั่งด้านหน้าก่อนได้เลยค่ะ
ได้ครับผม เดินมาทางนี้ ขึ้นบนบริเวณนี้ก็จะเป็นนี่ฮะ มีต้นไม้สวยๆนะครับ ทางร้านเขาก็จะมีหลายๆมุมให้ถ่ายภาพเนาะมันก็เป็นสวน เป็นสวนก็มี เป็นสไตล์คล้ายๆอิตาลีนะ มีรูปปั้นนะเป็นตัวแบบพวก ก็เรียกว่าเดวิดบ้างอะไรบ้างนี่คือจุดถ่ายภาพ บริเวณด้านหน้าเนาะที่นี่ก็จัดสรรได้ลงตัวนะ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น นี่ สวยงาม เป็นโคมไฟเนาะ ส่วนด้านข้างก็มีให้นั่งถ่ายรูปคือเรียกว่า ทุกมุมเป็นเป็นเป็นมุมถ่ายรูปหมดเลยผู้คนก็ทยอยกันมาเนาะ ใครที่สนใจอยากจะมาก็มาได้เลยนะครับเมืองกาญ ที่นี่เป็นสถานที่ที่ผมคิดว่าแตกต่างจากที่อื่นนะเพราะว่าลักษณะสไตล์สไตล์ที่เนี่ย
ตรงไหน
ผมเดินดูบนรอบๆเนี่ยคือสามารถถ่ายภาพได้ทุกมุมเลย
ค่ะ
เป็นคล้ายๆสไตล์อ่าอิตาลีเนาะ
ใช่ค่ะ
เออแล้วข้างในนี่ก็เป็นเป็นธีม
ทีม ลายครามกลางสายของจีนนะคะ
อ๋อ
ลูกบอกแล้วลืมไปแล้ว
อ๋อลายคราม
ลูกลูกบอกลืมไปแล้วมันจะลายเดียวกันหมดเลยเนี่ยภาพ
อืม ครับ แล้วก่อนก่อนหน้านี้นะเห็นว่าผมเห็นป้ายบอกว่าอ่ารีโนเวทใหม่
ใช่ค่ะคือคือปีหนึ่งเนี่ยเราจะเปลี่ยนธีมประมาณหลายธีมมาก
อ่า อ๋อ
อันนี้ธีมสุดท้าย
ครับ
ธีมล่าสุดก็ตอนกับปีใหม่อะค่ะ
ครับ
แล้วก็ที่อื่นมันก็เป็นไม่เหมือนอย่างลูกชายก็เลยคิดว่าเราสีน้ำเงินดีกว่าเป็นเลยเป็นธีมน้ำเงินคือเหมือนกับเป็นลายครามกลางสายสมัยโบราณ
อืม
อันนั้นนะคะ
ที่นี่มีทั้งหมดเอ่อ
สามโซน
สามโซนใช่ไหมฮะ
ละเออสี่ไหมหนูลงไปข้างล่างกันไหม
สี่ดิ ลงดูข้างล่างแล้ว
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วโซนหน้าคือเหมือนคล้ายๆอ่ะล็อบบี้เลยอ่ะ
ค่ะ
อ่ารับรองรับออเดอร์รับต่างๆเนาะ
ใช่ แล้วก็รับ ใช่ค่ะ
โอเคสวยมากครับ
สวยไหม
คือสามารถถ่ายภาพได้ทุกมุมเลย
นะคะทานให้อร่อยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ อันนี้ก็เป็นกาแฟร้อนนะครับลาเต้ร้อนนะครับ เดี๋ยวมาชิมดู เข้มข้นอร่อยดี ตอนนี้เราก็ รอนะ รอรถไฟจะมา ตอนนี้ก็บ่ายโมงกับ สามสิบห้าแล้ว ก็อีกชั่วโมงหนึ่ง โอเค ตอนนี้เราก็รอรถไฟอยู่นะครับรถไฟใกล้มาแล้วตอนนี้เสียงรถไฟก็เปิดโหวตมาแล้วนะครับ มาจากฝั่งนี้นะครับ มาแล้วนะครับรถไฟมาแล้ว รถไฟฟ้ามาหานะเธอ นี่ฮะ มาแล้วครับนู่นนู่นนู่นเก่ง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  <laughs> โอ้ยาวเหยียดเลย มาแล้ว มาแล้วนะครับไฟฟ้ารถไฟรถไฟรถไฟ เย้นู่น bye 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 ครับเพื่อนๆที่อยากจะชมบรรยากาศแบบนี้ก็มาได้เลยนะครับที่นี่บารมีคาเฟ่นะ อยู่ที่ วัดถ้ำเขาปูนเนาะเข้ามาแล้วก็ มาเป็นคาเฟ่ตรงนี้เนี่ยได้ชมบรรยากาศรถไฟวิ่งผ่านนะครับแล้วก็ ทางด้านนู้นก็เป็นแม่น้ำ แม่น้ำแควเนาะ แม่น้ำแควแล้วมีภูเขาสวยงามมากครับบรรยากาศที่นี่ ไปแล้วครับ เรียบร้อยนะครับก็คลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องบินเดี่ยวเที่ยวไทย คลิปหน้าเราจะไปที่ไหนติดตามชมกันนะครับ